เกมแรกที่ไม่เปิด super weapon นะครับ แมตช์แรกนะครับ ชุดแรกเลยนะครับ เราแพ้ไป สี่ต่อหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวมาดูชุดที่สองที่เปิด super weapon ครับ ว่ายังไงครับ มาครับ <coughs> แหลกไหมเอ่ย ไม่แหลกครับ มาแล้วครับ ด้านบนครับ <coughs> ไฟไฮครับ เป็นอิรักครับ ตรงกลางบูลด็อก สีเหลืองเป็นอเมริกา แล้วก็ด้านล่างครับ เหมือนเดิมครับ ไคลิกสีแดงครับ อยู่ด้านล่างครับ ฝั่งขวา เดอะเวิลด์ พี่ขุนครับ สีฟ้าตรงกลางเป็นพี่หมูหยองครับ สีม่วง แล้วด้านบนครับ เป็นน้องนัทครับ สีชมพูครับ ทั้งหมดเป็นอิรักหมดครับ เราดูครับ น้องนัทส่งน้องหมามาสามตัว <coughs> จะเปิด location ตรงกลาง อืม โดนครับ แล้วดูตรงนี้ครับ น้องนัทส่งน้องหมามาแล้วครับ อืม เห็นครับ โอ้ จะวิ่งตรงกลางนี่ เจอไฟไฮครับ วิ่งทะลุแนวต้านมาได้ แล้วก็ไคลิกนี่ก็วิ่งเปิดทุก map ไปแล้วครับ ตรงนี้ อืม แล้วดูเดเลียส หมาของเดเลียสว่าไงครับ วิ่งย้อนกลับไปเห็นหมดแล้วครับ นี่ต้องสร้างฐานไปด้วยนะครับ แล้วก็ควบคุมหมาไปด้วยครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นครับ นี่ครับ หลุดมาตัวเดียว ถือว่าทำได้ดีครับ นี่เห็นการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้เรียบร้อยแล้วครับ อืม เราจะใช้แมงมุมเป็นตัวเคลียร์ตรงนี้ ดูครับ นิวยอร์ก คือถ้าเล่นสไตล์ที่มี <coughs> เขาเรียกว่า super weapon เนี่ย มันจะต้องมีสองคนรับครับ แล้วตัวรุกอีกคนหนึ่งเนี่ยจะต้องบุกไปดูครับ ขึ้นไวไวมากๆครับ ไวกว่าเราเยอะครับ ฝั่งเรายังไม่ขึ้นนะฮะ แล้วเขามาแล้วครับเนี่ยครับ เดี๋ยวสักพักคีรอฟออกแน่ครับ ดูครับ นี่เข้ามาก่อนแล้วครับ คือไม่เน้นครับ ไม่เน้นรถถังครับไคลิก รู้เลยครับ คือเน้นแบบบุกยาวๆ ได้เกมยาวๆผมก็ค่อยบุก เดี๋ยวดูแล้วคีรอฟน่าจะออกก่อน แล้วทีมเราถ้าไม่รีบบุกไปนี่คีรอฟมาแน่ครับถ้าคีรอฟมานี่โอ้โหเดือดร้อนกันหมด ดูครับ นี่ครับเข้ามาอีกแล้วครับ นั่นแหละครับคีรอฟครับโอ้โหสองนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีสองนาทีคีรอฟมาครับ ปัดโท พูดไม่ทันขาดคำครับ โอ้ยช็อกเลยครับอย่างนี้ อืมโอปามาด่วน แล้วต้องสั่งไปยิงแต่เนิ่นๆด้วยนะครับ แล้วโดนแมงมุมมานี่แหละครับเจอแมงมุมครับพี่ขุน เข้าไปไม่ถึงแน่ หรือยังไงตัดเงินก่อนเลยครับพี่ขุนบอก นี่แหละครับ ตัดเงินกับตัดเงินครับ ต้องส่งโปป้าออกมาครับ พี่ขุนพยายามจะไปตัดเงินตรงนี้ครับโดนอืมเขาป้องกันได้ครับ โอ้โหชุดนี้เสียฐานรถถังกับทางด้านของ ฐานแร่ไปเลยครับโอ้นี่สะดุดครับแบบนี้เนี่ยครับเพิ่งจะขึ้น Battle Lab แล้วยังไงครับนั่น พยายามที่จะเคลียร์ครับพยายามที่จะเคลียร์ครับ นั่นแหละครับเคลียร์ครับอืม โอ้โห พี่ขุนครับแล้วพี่มูหยองจะเติมครับ แล้วคีล้อมหมดไปคันหนึ่งนี่ ก็ลำบากเหมือนกันนะฮะต้องขายเลยครับโอ้โหดูครับแล้วจะไหลมาตรงนี้ครับพี่หมูหยองมีโอกาสนะฮะ มีโอกาสนะครับ control ดีๆครับเข้ามากับน้องหมาครับ แล้วอุ้ย เอ็ม ซี วี ก่อนครับ อุทาสีไว้ก่อนหนึ่งที อืม โดนน้องหมายิงโดนน้องหมารับ damage อยู่แล้วยังไงครับอุ้ยสู้ไม่ได้ ดูครับ ยังไงต่อครับ ย้อนกลับไป อัด เอ็ม ซี วี แล้วต้อง ยิงอืมมันเจอน้องหมาครับนี่แหละครับน้องหมามารับ damage ช่วยครับโอ้ เสียดายมากๆครับ อุทาสีชุดนี้นี่ได้เปรียบเลยครับแล้วออก Iron Curtain แล้ว ออก Iron Curtain แล้วครับ แล้วนี่ครับจะโดน Rhino ไล่ยิงโดน Rhino ไล่ยิงครับไม่ไหวครับหายไปสองคัน แล้วพี่หมูหยองใหม่แล้วครับ อืมน้องนัทว่าไงครับโอ้โหข้างบนก็ยับเยินพอสมควรครับ แล้วทางด้านของไฟไฮนี่มาเลยครับ ดูครับเขาจะเจาะเข้ามาครับ โดนน้องนัทรับเหนียวๆตรงนี้วิ่งเข้าโอ้ยมี Iron Curtain แล้วครับอืมเขาเร็วเหมือนกันครับ ดูครับทาสีไว้ก่อนครับน้องนัท โอ้แล้วยิงฐานรถถังเลยครับนี่ครับต้องออก Tesla Coil จะไม่มีพลังงานครับ ลำบากครับชุดแรกครับไปแล้วครับหนึ่ง ไม่น่าไหวครับ มูหยองอยู่ตรงกลางนี่ รถถังก็เยอะนะครับแต่มันดูครับเขามาบุกชุดนี้นี่ โอ้ยดูครับพลังงานกลับมา ไม่ไหวแล้วครับ พลังกลับมาพลังงานกลับมาก็ไม่ไหวแล้วครับดูครับนั่งเสร็จแล้วก็ลุกขึ้นมายิงครับ แล้วฝั่งนี้ว่ายังไงครับสีแดงคาริกวิ่งสวนพี่หมูหยองใส่แล้วเคอร์เทนวิ่งยิงตูดอยู่ แล้วพี่ขุน ยังไงครับใส่คนมา บรรจุคนมาครับโอ้ ยังไงต่อครับ บรรจุคนมาครับไม่ไหวครับชุดนี้ ดูแล้วน่าจะไปครับ อืม ไปสะดุดคีรอฟตรงนั้นแหละครับ เลือกที่จะเล่นเร็วครับ ออกคีรอฟก่อน แผนเข้ามาดีครับใช้ได้เลย แล้วดูตรงนี้ครับพี่ขุนได้รถถังคืนมาแล้วครับ การ control รถถังพี่ขุนนี่ไม่ธรรมดานะ แล้วตรงกลางจะสวนไปหรือเปล่าครับโอ้แต่ฝั่งนู้นรถถังเขาก็หมดเหมือนกันโอ้มาอยู่ตรงนี้ครับ มาอยู่ตรงนี้ครับตรงนั้นนี่หมดแล้วนะ แล้วดูว่าพี่ขุนจะมาช่วยโอ้ยข้อไปแล้วเคอร์เทนอีกแล้ว โอ้เพ่นกันป่าราบแล้วตรงนี้ ไม่ไหวแล้วครับแบบนี้ แล้วโพคาลิปมาครับ อืม ทาสีตรงกลางครับพี่หมูหยองหน่อย โอ้ใส่กันยุบยับยุบยับไปหมด นี่นะครับกลับบ้านให้ไม่ทัน โอ้ย เสียเปรียบครับข้างบนตรงนั้นนี่โดนเจาะรั่วไปแล้วครับ ด้านบนไฟไฮมาครับบินสูงเลยครับ <coughs> เหลือฐานคนนะตรงนั้น คงต้องออกชูเปอร์มาช่วยแล้วด้านล่างตรงนี้โอ้ยโพคลีฟมาอีกแล้วครับ โพคลีฟมาสามคันนี่น่าจะจบครับไม่น่าจะเหลือครับ ดูตรงนี้ครับอโพคลีฟนั่นแหละครับคนออกมายิง โอ้คนมาด้วยครับ รู้ว่าโพลีฟแพ้คนครับแต่คนนี่ไปแพ้เดซูเลเตอร์มนุษย์สารเขียวอีกทีหนึ่งครับ อืม ดูครับ ใส่ Iron Curtain วิ่งสวนครับตรงนี้ใส่ Iron Curtain เหมือนกันครับโอ้ยเขาก็มี Iron Curtain ครับ ไม่ใช่มีแต่เราครับ ดูครับ อืม โอ้ชุดนี้ต้องยอมครับ เนี่ยถึงบ้านแล้วครับ มาหมดเลยครับ โอ้แล้วดูครับดูครับอืมดูครับปีซึม ช็อตมายิงกันเลยทีเดียว โอ้ไม่น่าไหวแล้วครับ เนี่ยครับ ไม่น่าไหวครับ โอ้ยับเยินแล้วแบบนี้ ต้องยอมครับ เรียบร้อยครับเกมแรกครับ ฟิลิปปินส์นำไปก่อนครับแปดนาทีสี่สิบสองวินาทีครับไฟไฮเกมนี้ทำได้ดีครับ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนไคลิก หนึ่งแสน คะแนนนะ บูลด็อก หกหมื่นห้าพัน คะแนนเดอะเวิลด์ สองหมื่นเก้าพัน คะแนนครับพี่หมูหยอง สองหมื่นหกพัน คะแนนแล้วก็เดเลียส สองหมื่นสองพัน คะแนนครับ พี่หมูหยองว่าเดี๋ยวรอบนี้ออกเรือดำน้ำสู้นะ ไปไปตรงไหนครับเนี่ยเรือดำน้ำนะครับ มาครับข้างบนครับสีน้ำเงินตรงนี้ครับไฟไฮครับเป็นอิรักครับ ตรงกลางบูลด็อกครับสีม่วงครับเป็นอเมริกาครับและด้านล่างสุดสีแดงตรงนี้ครับไคลีครับ ฝั่งขวาพี่ขุนครับอยู่ด้านล่างปะทะไคลีตรงนี้ครับสีเหลืองครับตรงกลางน้องนัทครับเป็นอเมริกาครับ สีฟ้าครับและด้านบนสุดตรงนี้ครับ พี่มูหยองของเราครับสีชมพูครับ ดูครับหมาต้องค่อยๆขยับนี่ครับดูเชิงดีๆ ได้ไปแล้วหนึ่งจุดตรงนี้ ทิ้งไว้ตรงหนึ่งทิ้งหมาไว้ตัวหนึ่งตรงนี้ครับ แล้วเจอกันแล้วครับสั่งขย้ำกันแล้วครับ หรือเปล่าโดนสิครับวิ่งมาดุมๆแบบนี้ แล้วตรงกลางนี่ โอ้โหทำได้ดีครับตรงนี้แล้วหมาพี่หมูหยองนี่ทะลุแนวต้านไปด้านหลังแล้วนะครับ ทะลุแนวต้านไปแล้วครับ โอ้สีน้ำเงินมาครับ คุณไฟไฮหมาคุณไฟไฮมาครับ ยังไงครับ ทะลุแนวต้านน้องนัทต้องยิงทิ้งไปก่อนหนึ่งตัวครับ แล้วขายเลยครับ นี่ครับ Rocketeer มาเร็วครับ เคลียร์คนก่อนครับ ได้ฟรีไปหนึ่งตัวครับ เจ็บสิครับตรงนั้น ตามมายิงหมาหรือเปล่าครับโอ้ย ไอ เอฟ วี มาครับ ไอ เอฟ วี มาครับต้องถอยครับขยับขยับแล้วครับ เกมนี้พี่ขุนจะออกยังไงครับเดี๋ยวต้องดูพี่ขุนนิดนึงครับ โอ้มาเร็วเหมือนกันครับพี่ขุน นี่ครับไคลิก ไคลิกส่งไลโน่วิ่งเข้ามาทะลุแนวต้านครับ หรือยังไง โอ้แต่พูดถึงว่า ถ้าอีกฝั่งมี เขาเรียกว่า มีสเปกเตอร์เนี่ยถ้าเขาบอกกันว่าฝั่งเรามีอะไรไม่มีอะไรนี่ก็พูดถึงว่าก็ได้เปรียบเราเลยนะครับ แต่เราไม่ได้บอกกันครับเราเล่นด้วยความจริงใจครับต้องบอกงั้น โอ้ฝั่งซ้ายนี่ได้เปรียบจริงนะ เอาเอาคนมายิงตรงนี้ได้ครับแต่ฝั่งเราเอาคนไปยิงตรงนี้ไม่ได้ครับ นี่จุดเสียเปรียบอีกจุดหนึ่งครับฝั่งขวา แล้วน้องนัทส่ง จี ไอ ไปยืนคุมข้างบนครับนั่งเลยครับตรงนี้ เผลอไม่ได้ครับนี่ครับเราจะขึ้นมาคุมเชิงข้างบนตรงนี้ครับ ถ้าได้เชิงตรงนี้นี่งานเข้าแน่ครับโอ้แล้วแมงมุมครับแมงมุมพี่ขุนวิ่งพลาดเลยครับ โอ้ยดูครับ แมงมุมแมงมุมแมงมุมจะเข้าครับโอ้โปป้าโดนแมงมุมเข้าครับ โอ้โห ตรงนี้ว่ายังไง ตรงนี้ว่ายังไงครับแล้วดูครับตรงกลางน้องนัทคุมพื้นที่ตรงนี้อยู่ครับ ดูครับน้องนัทว่ายังไงครับโดนยิงล่วงไป นี่ครับพยายามเอารถถังมาอู้แล้วดูพี่ตุ้มหูด้านบนครับ ส่งคนมาด้วยครับ ต้องดูครับว่ายังไงครับยิงครับ ต้องอู้ยคนสามบ้างครับ อืม รถรถถังว่ายังไงครับไปยิงน้องหมาอยู่หรือเปล่า แล้วอุ้ยรถถังยังอยู่นี้อยู่ไม่ไม่สั่งมาครับ อืม ยังไงครับ ได้เปรียบแล้วครับ อืม ถอยกลับเฉย โอ้แล้วดูครับน้องนัทใช้ จี ไอ ตรงนี้ถือว่าได้เปรียบเลยครับ นี่เข้าไม่ได้ครับมาพร้อม จี ไอ ครับค่อยๆขยับ จี ไอ นี่เรียบร้อยเลยนะนั่นแหละครับเห็นแล้วครับ ดูครับด้านบนก็โดนครับดูครับตรงกลางก็โดนครับ ดูครับซ้ายทีขวาทีโดนหมดครับตรงนี้โอ้พยายามเอารถถังเหยียบครับน้องนัทโดนรถถังเหยียบไปชุดหนึ่งจะวิ่งย้อนกลับขึ้นไปคนลงมาช่วยแล้ว เอ็ม ซี วี หายไปแล้วด้านบนโอ้โหเจอพี่หมูหยองสอยไปแล้วครับ แล้วรถแล้วแมงมุมเข้าไปแล้วครับหนึ่งบ้างเสียดายครับชุดนี้แล้วถ้าไม่มีฐานรถถังครับอะไรจะเกิดขึ้นครับ โอ้ไฟไฮชุดนี้ โดนชุดใหญ่ไฟกระพริบไปนี่สะดุ้งเลยครับ แล้วตรงนี้เอาคนมาครับตรงกลางบูลด็อกว่ายังไง บูลด็อกพยายามจะส่ง ไอ เอฟ วี มาตรงนี้ ไม่ง่ายครับ นี่แหละครับ แล้วล็อกเก็ตเทียโดนยิงสอยอยู่น้องนัทไม่เห็น น้องนัทไม่เห็นสั่งถอยแล้ว ดูครับคนล่มแล้วด้านล่างพี่ขุนทะลวงไปหมดแล้วครับรถลงรถแรกไม่มี โอ้โห super weapon เปิดทำไมไม่ต้องเปิดแบบนี้ยิงไปรัวๆ จี จี บูลด็อกบอก จี จี เรียบร้อย จี จี ต้องแบบนี้ครับ มันถึงจะสาแก่ใจอีช้อย จัดไปสักหนึ่งดอกขอคืนมาสักหนึ่งเกม ไคลิกต้องยอม โอ้จัดทับลงตัวครับเกมนี้สี่นาทีสามสิบเจ็ดวินาทีครับ น้องนัทนี่ต้องบอกว่า เอ็ม วี พี อีกแล้วครับ สี่หมื่นเก้าพัน คะแนนครับพี่หมูหยอง สี่หมื่นเก้าพัน คะแนนเช่นเดียวกันครับไฟไฮ หนึ่งหมื่นสี่พัน คะแนนครับพี่ขุน หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนบูลด็อก เก้าพัน คะแนนแล้วก็ไคลิก เจ็ดพันเจ็ด